ฉันไปตามหาเธอเฮ้ยเมื่อวานไปกับพี่เบมไปหาหมอมาเปล่า
หมูเฮา
ยังไม่พาไป
ไม่ได้พาไปแล้ววันนี้มันมันเป็นอะไรมากไหมเนี่ยวันนี้มันสวยมากเลยเพื่อนนี่แหละฉันให้แกแต่งตัวอย่างนี้ทุกวัน
หมู
อย่าสวยตอนนอนเราต้องสวยตอนเช้าหูวันนี้ผู้ใหญ่ปามาเห็นอึ้งแน่
หมูเฮา หมูเฮาจัง
ฉันหาแกไม่เจอเลยเมื่อกี้เลยถามยายติ๋ว
หากระทะเจอ
ถามหายายติ๋วอยู่ว่ายายติ๋วเพื่อนฉันไปไหน
ทางเหนือจากจากภาคใต้
แล้วทำไมแกไม่เรียกเอ่ยเอิ้นอ่านมาเลยวะ
เออ
ไปอ้อนรออยู่ภาคใต้
โอ้โหวันนี้ตะลึงกันหมดเลยกับว่าเลยผู้ใหญ่ปาน้ำลายหกแน่วันนี้มึงเอ้ย
เอามาเชียมาเชียงใหม่แล้วเจ้า
ผู้ใหญ่ปลาก็ผู้ใหญ่ปลาเถอะวันนี้ เห็นน้ำลายหกแน่เลย เฮ้ยเพื่อน
ฮะ
วันนี้เธอสวยเกินเมียเขาอีกเมียผู้ใหญ่ปลาเออ ดูเด็กแกสวยจนจนเมียผู้ใหญ่ปลาขี้เหร่เลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะเพื่อน ไอ้หน่อยไอ้หน่อยหน่อยมองนี่เลยอิจฉาเว้ยอิจฉาเว้ยหน่อยอิจฉาเว้ยเออ อิจฉาสมจิตได้ไอ้หน่อยไม่มีกระโปรงนุ่งหรอกนั่นนั่นดูไอ้บักอามดูดูไอ้บักอามยังแอบมองเลยนั่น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 
ฮะ นี่ นี่ คุณเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ไปถึง
นี่ดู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 บักอามมองนี่หันมันมองบักอามนี่น่ะ
เปลี่ยนมาเยอะเลย
น่ะโอ้โห บักอามยิ้มเฮ้ย
เมื่อก่อนอยู่ตรงชะอมไม่เหรอ
เฮ้ยหาเพื่อนไปจริงนะเนี่ยไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้หนึ่งถามยี่ติ๋วไม่เห็นมันจริงๆนะเนี่ยเดินมาทั้งทีจะไปวิ่งไปเรียก
โอ้มุมอะ โอ้เปลี่ยนไปเยอะเลย ฮะ เปลี่ยนคนละเรื่องเลย
เหรอเออย่าไม่เห็นไง ป้าติเธอ
ตั้งแต่ชะอมแล้วนะเนาะ
ตั้งแต่ไปเออตั้งแต่ก็ไปอยู่พี่แบมนี่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะเนี่ย
ที่เหลืออยู่คนเดียว ไม่ที่เหลืออยู่คนเดียวเออ เนาะเออ
เออพี่แบมกินยาเออพี่แบมกินยายังพี่แบมกินยายัง นะเพื่อน
อ๋อ
อ่ะ
ไม่พี่แบมกินยายัง
ไม่
กิน
ยังไม่กินแล้วทำไมพี่แบมไม่เปลี่ยนแปลงวะ
ไม่ แต่นี่ เหาะเหาะบนสวรรค์ได้แล้วเออ
โหสุดยอดเลยเพื่อน
เจ้าแม่กวนอิมไงอืม
มูเลยมาเข้าไป
โหฉันฉันอึ้ง้มากเลยอ่ะเดี๋ยวดูเลยพี่ใหญ่ปลาต้องอึ้งเหมือนฉันอ่ะที่ดูเลยฉันยังอึ้งเลยอ่ะ
โอ
ไม่ใช่ที่แบบไหนวะ
ที่ บัวหิมะขึ้นข้างบน
โอ้โหวันนี้แกแต่ง ตัวเกินเมียผู้ใหญ่ปลานะเนี่ย
พูดจริงสิพูดจริง
ตายแล้ว แล้วเมื่อกี้ฉันถามยายติ๋วนะยายติ๋วบอกว่าเจ้าเป็นนางงามที่นี่ด้วยนะโอ้โหไหนยายติ๋วยังรู้เลยอ่ะ
บอ บอไอ้นี่ บอ บอไอ้นี่
น่าสุดยอดอ่ะเพื่อน โอ้โหแล้วแกแต่งหน้าแต่งตัวนี่เกินคนอื่นจริงๆสวยเพื่อนฉันชมเลยเออวันนี้สวยมากเพื่อน
นี่เหลือ เหลือลิปสติกไม่ได้หา
ฉันอยากให้เธอแต่งตัวอย่างเงี้ยทุกวันนะเธอไม่ใช่แต่งตัวตอนนอนตอนนอนก็แต่งตัวสวยมันไม่ใช่เราไม่ได้อวดใครไง
ไม่
บอกให้แต่งอย่างนี้ใช่ไหม
นี่พัฒนาพัฒนาไปเยอะเลย
เออต้องแต่งอย่างนี้แหละเพื่อน ถูกสเปคกันเลยเดี๋ยวไปห้าสิบบาทนะเพื่อนมีตังค์ใช้ป่ะ
ไม่มี
เออเดี๋ยวให้ห้าสิบบาทเลยเพื่อนโหถูกใจฉันวันนี้เดี๋ยวเอาไปห้าสิบบาท
กินยากินอะไรก่อนนะ
ฮะ
กินยากินเลย
เออกินยาให้เดี๋ยวเราเดี๋ยวมาเอาตังค์วันนี้ฉันให้เธอเลยฉันปลื้มไง ถูกสเปคเลยวันนี้
สวยป่ะ
เออสวยไงกันนี่ไง ดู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 พี่แบมนี่อิจฉาดูดูพี่แบมเนี่ยฉันคือหัวเราะแบบอิจฉาไง
ภรรยาคุณ ภรรยาคุณครูมายุ่งนะ
ไอ้หน่อยอีกคนนึง สองคนในตัวที่อิจฉาเห็นใครสวยเกินหน้าเกินตาไม่ได้ไงเพื่อน เอ้ยพี่แบมมาแล้ว
น้องปื้ม
ขนาดไอ้อาร์มยังอึ้งอ่ะ
เดี๋ยวมีอาการส่งไหมนะ
อาร์มมองแบบเฮ้ยผู้หญิงที่ไหนมาเนี่ย
ส่งวัดพอดีเลยค่ะ
โอ้โห อาร์มยังอึ้งคิดดู
ส่งวัดโป่งพอดีเลยค่ะ ไม่ผมนะ
สวยเออเพื่อนแต่งเงี้ยน่ารักใช่ป่ะ
คนคนนี้ลงไป
วันหลังอ่ะเออเฮียนัดมานะเออบักนัดมานะแต่งตัวให้บักนัดเห็นอย่างนี้นะเขาจะคนที่โอ้โหนานๆก็มาหาแฟนทีปลื้ม
ค่ะ
เลยกินหมดเลยเหรอเนาะ
อ่ะ เอออันนี้ถูกใจฉันมากเลยเดี๋ยวไปห้าสิบบาทเนี่ยวันเนี้ย
บอกหลง
แบบให้แบบเต็มใจเลยวันเนี้ยเพื่อนเลย
พัฒนาเยอะนะ
โคตรถูกใจเลยเออแต่ละคนนี่นี่นี่อิจฉาใช่ไหมอิจฉาสมจิตเหรออิจฉาไหมลูกอิจฉาไหม
ครับ
อิจฉาเออโถเอ๊ะยายอิจฉาสมจิตไหมอิจฉายายอยากใส่อย่างนี้ไหม
จ้า
อยากใส่อย่างนี้ไหม
ยายใส่ไม่เป็น
เออจะใส่ไม่เป็นอ้าวอ้าวป้าอิจฉาสมจิตไหม
ติดยากอ่ะ
อิจฉาอ่ะทุกคนในเนี้ยใครอิจฉาสมจิตไหม อิจฉาเปล่า อิจฉาดูดิมีคนอิจฉาสมจิตกันหมดเลยดูที่นั่งกันหน้าสลอนเลยนี่
ไม่มี
อยากใส่แบบสมจิตไม่ได้ใส่จ้ะขอบอกจ้ะให้สวยคนเดียวในบ้านนี้
ปลาร้อน
เอ
ใครมั่งไม่อยากสวยใครๆก็อยากสวยกันทั้งนั้นแหละจ้า
อ ใช่ไหมอยากสวยใช่ไหมโอ้โห
ใครๆก็อยากสวย
ออกมาข้างนอกสิอย่าแอบ
เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้ย่าหาไม่เห็นจริงๆนะ
ใครมั่งไม่อยากสวยอยากสวยกันทุกคนจ้า
จะเดินไปตามอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อ่านหนังสือกุลสตรี
จ้าอยากสวยกันทุกคน
เนี่ยสวยทุกคนเลยเห็นไหมโอ้โหมีแต่คนชมเธอมากเลยสมจิตวันนี้เธอสวย
แม่หญิงยุคใหม่ หญิงยุคใหม่
สวยจริงๆอ่ะ เอาฉันอึ้งเลยเมื่อกี้ฉันหาเธอไม่เจอจริงๆเนี่ยยังอยากก้มถาม ยายติ๋วไม่เห็นจริงๆเดี๋ยวว่าเพื่อนไปไหนไปไหนแล้วหมดโหจะเดินไปถึงนู่นอยู่นี่ว้า เนี่ยอิจฉาละอิจฉาละ
วันนี้หมอมาผมงอกก็พี่
ดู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 พี่แปมพูดเด็ เพื่อน
พี่มาแทนไง
โอ้โหถูกใจเลยเซ็งว่ะ
นี่แกผมงอกนี่ สภาพนี้คืออะไร
เดี๋ยวนี้จะให้เพื่อนเลยห้าสิบบาทเลยวันนี้ไม่ได้ติดมาว่ะใครใครมีห้าสิบบาทนะย่ายืมเงินนี้มีไหมมีแบงค์ห้าสิบบาทไหม ขอยืมก่อนมีไหมมีไหม วันนี้ให้สมจิตหน่อยโอ้โหวันนี้ถูกใจฉันอะ
ไปดูไปให้
ให้เลยให้เลยดูตรงนี้เดี๋ยวย่าให้
อ้าว
ไม่เอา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 เอาแค่ห้าสิบ เอาแค่ห้าสิบใครมีแบงค์ห้าสิบบ้าง
ห้าร้อยไม่เอา
ขอยืมก่อนเดี๋ยวย่าให้
มีแบงค์สี่สิบ
ไม่ได้ไม่ได้ให้ครบห้าสิบเพราะสัญญามันห้าสิบต้องห้าสิบ มีไหมมีแบงค์ห้าสิบไหม
ไม่มีเราไม่มี
ก็ยืมใส่กันดิ
เออก็ที่กูขอยืมอยู่เนี่ยเพื่อนโอ้ยลืมดูรองเท้าโอ้ย
ก็สวย
เฮ้ยรองเท้าก็งามเฮ้ยเพื่อนใครใครซื้อมาให้เธอ
ไม่ได้
ใครซื้อมาให้วะโอ้โหลืมมองเกิบ เกิบก็งามเว้ย
ฉันให้เขาสี่สิบ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่แล้วแบงค์ไม่มีเหรียญไหม ดูนี่เหรียญเหรียญ
โอ้มีมีมี
เออนั่นเอามามาเดี๋ยวย่าย่ายืมก่อนเดี๋ยวย่าให้คืน
นี่ไง
เดี๋ยวย่าสัญญาไม่ได้ ให้เพื่อนนี่ถูกใจให้ห้าสิบบาทเลยเพื่อนเออน่ารักฉันลืมดูเกิบเกิบก็สวยแต่งชุดก็สวยหน้าก็สวยปาติโท
เกือบสี
เออ
ฉันให้เขาห้ายี่สิบ
อ่ะนี่นี่เพื่อนวันนี้เพื่อนแต่งตัวสวยป้านี่ให้อีกยี่สิบเพื่อนโอ้โห เอามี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 ใครปลื้มสมจิตไหม มีใครปลื้มอยากให้เขาอีกไหมโอ้โห วันนี้ได้เจ็ดสิบแล้วครับ โอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยอย่างนี้ทุกวันเพื่อน แม่สุดยอดว่ะนี่รองเท้าก็สวยด้วยสีชมพูว่ะคู่ใหม่ด้วยจ้าบเลย
แต่งให้สวยนะ
คนนี้
สวยเมื่อเช้ายังชมเลยว่า
แต่งตัวสวยได้
เออ
สวย
ยังไม่เห็นนะเนี่ยเพิ่งเห็นมันนะเนี่ย เนี่ย
เอ้าลุก
สมจิต
พี่
สมจิตสมจิตสมจิต สมจิตแกดูพี่แบมเนี่ยเขาอิจฉาไงเอออิจฉาความสวยเราไงแล้วแกได้เงินด้วยไงเนี่ยดูดูดูเขาต้องดูเขาดูดูเขามองสายตาดิเขาอิจฉาเจ้าเห็นไหมเออเออเออ อะไรดิ อ่ะไก่ย่างถูกเผาอ้าวเจ้าจะโดนไม้เสียบเออเสียบตูดซ้ายอ้าวเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเออสุดยอด โอ้โหเพื่อน ครับจะอึ้งความงามเธออะ
แต่งตัวเหี้ยอะไรมึงวะเนี่ย
โอ้โหนี่แต่งตัวสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวบักโยกับ จาระบีเห็นเนี่ยอิจฉาอีกสองคนเนี่ย อิจฉาเธอแน่เลยความสวยของเธอไง แม่ เดี๋ยวต้องแต่งตัวแบบนี้อยู่บ้านนะเออแต่งคืนใครจะไปเห็น
คุณคุณยายคุณยายให้อีกแล้วเจ๊คุณยายให้อีกแล้ว
สุดยอดว่ะ ฮะ เอาย่าให้ให้รับเงินเร็วๆยายให้ยี่สิบบาท มามามา มายายให้ยี่สิบบาทโอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยถูกใจเขาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเพื่อนเอ้ย เก้าสิบแล้วเก้าสิบแล้ววันนี้ได้เงินออกมา
แปดสิบแล้ว
แปดสิบเหรอไอ้แปดได้ไงห้ากับอีกยี่สิบเป็นเก้าสิบดิ
พี่เป็นไงใส่ชุดนักเรียนเป็นไงวันนี้
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ไม่มีใคร
ใส่ชุดนักเรียนเป็นเป็นเป็นไง
สวยเท่าสมจิตเลยวันนี้
ไม่ไม่ไม่เป็นไร นั่งหรอก
นี่เนี่ยเขาเรียกคนสวยของแห่งบ้านหมอปลานะคะคนนี้สุดสวยเลยวันนี้แต่ง สุดสวิงกิงรุ่นนัดออกเดทจากใครหรือเปล่าเนี่ย เกิบเกิบก็มาใหม่ด้วยนะเกิบสีชมพูด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยเธอเนี่ย บอกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวผู้ใหญ่ปลาเห็นนะอึ้งอึ้งอึ้งความสวยของเธอไงเห็นไหม
นี่เรามีมะม่วงไหมป้า
เออใช่เพื่อน โอ้สุดยอดนะ